อ๋อแล้วครับผมสวัสดีผู้ชมท่านครับอยู่เกม Left 4 Dead 1 ใน part ที่ 4 ครับผมยิงซอมบี้เริ่มมาก็ยิงซอมบี้เหรอนะ เปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่า ไม่ลูกซองลูกซอง ผมไม่ได้ใส่สไงครับซอมบี้เยอะขนาดนี้มึงเอาสไงบ้าป่ะเนี่ยฮะ ยาเหลือหนึ่งนะฮะ ขอฮิวแล้วกันเด้อ เรามีคนใช้สไงด้วยนะ โอเคมา ฟาดทีวีแล้วทีวีมันตีได้ไงเนี่ยเพื่อน เอ้ย เปิดประตูมา นี่ไงนี่มึงเยอะใช่ไหมมึงเยอะใช่ไหมมึงเยอะใช่ไหม อันนี้มึงพิงอะไรมึงพิงอะไรหมั่นไส้มึงพิงทำไมฮะใครอนุญาตมึงพิงเป็นซอมบี้แล้ว ก็ไปทางไหนวะเนี่ย
Kill that light?
โอ้ร้องไห้อีกแล้ว เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าไปทางไหนอะฮะ ฮะ ผีลิ้นยาวก็มีนะเมื่อกี้นะเมื่อกี้ โคตรดังเลยแม่งโคตรใกล้เลยฮะ โคตรใกล้เลยครับใช่ครับโคตรใกล้ผม ลอยกันให้หมดลอยกันให้หมด ไป ไปทางนี้ไปทางนี้ไปนี่ มา เออ นี่ไง นี่ โอเค ร้องไห้ของเราเอ้ยอันนี้ยิงได้ไหมยิงไหม ไม่ได้ครับ เฮ้ยจะร้องไห้เลยไหนมันอยู่ไหนดิตามหาแม่งฮะโอ้เชี่ยไม่ใช่คนนี้ ต้องอยู่ที่โล่งๆอ่ะ ต้องอยู่ที่โล่งๆมันต้องอยู่ที่โล่งมันต้องอยู่ไหนสักที่ ฮะ นี่อันนี้ นี่เหรอห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ ไงวะอยู่ไงวะ โอ้เชี่ยพ่อมึง
Grabbing a Molotov. Pills here.
โอเค นี่อะไรครับเนี่ยโอเค พอแล้วเลิกร้องไห้ได้แล้ว บอกว่าเลิกร้องไห้ได้แล้ว หืม ไงวะไงวะไงวะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ วัวใกล้ละ ไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ ชิบหายแล้ว ฟาดแม่งอย่างเดียว เอาต้องไปทำเขาไหม ภารกิจตามหาหญิงสาวนะฮะ ก็อยู่ในสักที่ดิ จะร้องไห้อะไรนักหนาวะนะฮะ มันอยู่ไหนวะถามจริงเหอะ นี่ไปไหม เอ้ามันเจอ safe house เฉยยังไม่เจออีดอก ไม่รู้กูจะตามล่าหามัน คือไงวะอยู่ไงวะ ไม่มีไม่มีห้องนี้ไม่มี นี่ไม่มี โอ้ นี่ไงวะ อยู่ไหนวะ ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละกงใกล้ๆแถวเนี้ย เสียงมันใกล้ละ ไม่ระเบิดไหม ไว้ เอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้ hunter มาจากไหนเนี่ย
I'm all right. Let's move. Yo,
The hell
thanks, man.
เฮ้ยขอบคุณ โอ้โห อุ้ยอุ้ย
I owe you a big one.
What the hell สักทีเหรอวะ โอเคไปกลับดีกว่า นู่น ใครวะไอ้อ้วน ไปไปไป ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ มันจะมามันจะมามันจะมารู้อยู่มาทางไหนวะ โอ๊ยมาทางนี้มาจากไหนอะออกไปไป เอ้ยเอ้ย มันทะลุกำแพงมาเลยเหรอวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่ต้อง โอเค19 9 8 7โอ้ยหือ ลิฟต์อันเดียวแม่งเสียงดังขนาดนี้เหรอวะฮะฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
Elevator's here!
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หัวเขาเก็บหัวเก็บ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 อะไรให้หมดเก็บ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  ไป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 
Watch your ass!
ไปไปเข้ามาเร็ว โอเค ระวังนะบนนี่มีโอ้โห
I hate elevators. I hate helicopters. I hate hospitals.
เฮ้ยพูดมากว่ะ
Doctors, lawyers, cops.
Francis, is there anything ready?
You know what I don't hate? I don't hate this.
เก็บหอมเด้อ โอเค
We need to find access to the roof.
โอ้กำลังก่อสร้างเลยเนี่ยกำลังก่อสร้างเลยเหรอฮะ เฮ้ย อิสรภาพกูอยู่ไหน โอ้โหแม่งสูงมากเอ้ยเอ้ยอะไรวะ กำลังชมวิวอยู่เลยเฮ้ย ขอดูวิวหน่อยสิ มันก็เหมือน บ้านเมืองนี่ไฟยังไม่เอ้าโอเค ผมครับ บ้านเมืองเหมือนไฟมันไม่ดับมันก็คงจะมีคนรอดอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ ก็มีคนอยู่เพราะว่าไฟ มันไม่ดับผมไม่รู้ระบบไฟฟ้าของแต่ละประเทศนะว่า มันทำ กำลังดูอยู่เลยแม่ง ไปละ เฮ้ยเดี๋ยวใครวะ อ๋อ โอ้ชิบหายแล้วไอ้นี่นะเอ้ย โอ้ยลงไปแล้ว วู้ เขตก่อสร้างคนไข้มาอยู่ไหมตรงนี้ครับผมฮะ ฮะพวกเองอะฮะ เขตก่อสร้างแท้ รู้ว่าหนีซอมบี้นะหือ หือหือมาดิมาดิ หรือจะไฟหรือจะอะไรอะไรอะไรฮะ เฮ้ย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  โอเค Smoker เรียบร้อยแล้วฮะ เอาไปทางไหนอะทางนี้เหรอ เฮ้ยไฟไหม้
The roof's this way.
ไม่เสียงลมมันแรงจังครับ ทำไมมันลึกจังวะเดี๋ยว เอ้าเจอแล้วนี่ โอเค ทุกคน
Lock the door.
ใจเย็นสิ ขอเช็คก่อน โอ้ยาเยอะเลยเพื่อน
Watch my back.
โอ้ โหซอมบี้จะมาแล้วว่ะแม่งเอ้ยเชี่ยกูปิก
Boom dia!
โอเคเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าผมขอรีบชมผมไปผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับ ปิ้วปิ้ว